สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea ค่ะ วันนี้แม่จินฮีจะพาท่านผู้ชมมาขยายต้นหอมใบเลื่อยมาลงกระถางค่ะ ต้นหอมใบเลื่อยเนื่องจากว่าเขาอยู่อย่างหนาแน่นแล้วก็จะแยกออกไปปลูกในกระถางเพื่อจะได้เจริญเติบโตได้เต็มที่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาออกดอกนะคะ ให้ตัดดอกทิ้งนะคะเพื่อที่จะเขาจะได้แตกยอดอีกออกไปค่ะ ถ้าปล่อยให้เขาเป็นดอกเขาก็จะแก่ลงไปเรื่อยๆ แล้วก็โทรมในที่สุดค่ะ หอมใบเลื่อยถ้าปลูกอยู่เมืองไทยเรานะคะ สภาพอากาศเหมาะสม ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดี แต่นี่เรานำเมล็ดมาปลูกในต่างประเทศคือสภาพช่วงแรกก็เพาะยากเหมือนกันนะคะ ก็ใช้เวลานานประมาณ สี่ถึงห้า เดือนถึงจะโตได้ขนาดนี้ค่ะ หอมใบเลื่อยเราปลูกติดไว้ในครัวเรือนก็ดีนะคะ เพราะว่าถึงเวลาเราอยากทานตรงไหนก็เด็ดมาทานเลยค่ะ สามารถที่จะทานสดๆ ทำทานกับส้มตำหรือว่าจะทำใส่ต้มไก่ใส่ลาบใส่ก้อยทำได้หมดค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นมะนาวค่ะ ต้นมะนาวก็เพาะพร้อมๆกันนะคะ ก็โตได้ขนาดนี้แล้วค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของเรานะคะ ที่จะใช้ขยายต้นหอมใบเลื่อยค่ะ เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในครัวเรือนที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เราก็นำมามาเป็นกระถางค่ะ อย่าทิ้งค่ะ เพราะว่าใช้ประโยชน์ได้ เพราะว่าอันนี้มันมีรูระบายน้ำด้วยค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำดินลงไปในกระถางก่อนค่ะ พอประมาณนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้มือกดดินลงไปให้แน่นค่ะเสร็จแล้วก็นำหอมใบเลื่อยมาลงปลูกได้เลยค่ะ หอมใบเลื่อยจะสังเกตเห็นรากนะคะ แผ่ขยายใหญ่มากค่ะ ปลูกครั้งเดียวก็สามารถแตกยอดออกไปเยอะนะคะ ปลูกในแต่ละกอค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาออกดอกก็ให้ตัดดอกเขาทิ้งเพื่อที่จะได้ไม่แก่เร็วค่ะ เพราะว่าถ้ามีดอกนั้นเขาก็จะโทรมเร็วค่ะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแยกต้นหอมใบเลื่อยลงกระถางนะคะ เพราะว่าเขาเกิดอย่างหนาแน่นเกินไปก็จะทำให้ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ